วันนี้เราจะมาดูกันว่าคนจนคนชั้นกลางและคนรวยเขาใช้เงินต่างกันยังไงครับทราบไหมครับว่าในวันที่เงินเดือนออกเนี่ยคนจนคนชั้นกลางแล้วก็คนรวยเนี่ยเขาเอาเงินไปใช้ในที่ที่แตกต่างกันอย่างไม่น่าเชื่อพอเมื่อผมได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกงงไปเลยเหมือนกันแล้วก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายฝังนะครับแล้วคุณก็ลองคิดเอาเองว่าทําไมเนี่ยคนรวยเขาถึงได้รวยยิ่งขึ้น คนจนก็ยิ่งจนลงส่วนคนชั้นกลางก็ยังย่ำอยู่กับที่ครับก่อนที่จะเรียนรู้ในเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องมาทําความเข้า,ขาใจคําศัพท์ทางการเงินกันก่อนนะครับสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ก็คือว่ารายได้ก็คือเงินที่คุณหามาร,รายจ่ายก็คือเงินที่คุณจ่ายออกไปส่วนทรัพย์สินเนี่ยค่อนข้างจะสับสนกันนะครับถ้าคุณเป็นนักบัญชีหรือนักการเงิน คุณจะเข้าใจว่าทรัพย์สินก็คือสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของแต่ที่จริงแล้วเนี่ยความหมายที่แท้จริงของทรัพย hmm. ์สินในที่นี้เนี่ยก็คือสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับคุณนะครับส่วนหนี้สินเนี่ยก็คือสิ่งที่ต้องทําให้คุณเสียเงินสมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีบ้านบ้านเนี่ยเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินนะครับถ้าคุณอิงกับคํานิยามที่ผมให้มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณจะพบว่าหลายๆครั้งหรือโดยส่วนใหญ่เนี่ยบ้านเป็นหนี้สิน เพราะว่าอะไรเพราะมันทําให้คุณต้องเสียเงินไงครับคุณต้องบำรุงรักษาคุณต้องผ่อนชําระและคุณก็มีค่าใช้จ่ายกับมันแต่แต่ว่าบ้านเนี่ยจะเป็นทรัพย์สินได้ไหมได้ครับถ้าหากว่าคุณซื้อมาเพื่อจะตกแต่งใหม่แล้วขายออกไปเพื่อทาเงินให้กับคุณหรือคุณซื้อมาเพื่อจะปล่อยให้เขาเช่าแล้วบ้านนั้นมาทําเงินให้คุณบ้านก็เป็นทรัพย์สินได้ครับย้ำอีกทีนะครับคําศัพท์ทางด้านการเงินรายได้ก็คือเงินที่คุณหามา รายจ่ายก็คือเงินที่คุณต้องจ่ายออกไปทรัพย์สินสร้างรายได้ให้คุณส่วนหนี้สินทําให้คุณเสียเงินทีนี้เรามาดูกันว่าในวันที่เงินเดือนออกเนี่ยคนจนเอาเงินไปซื้ออะไรเขาเอาเงินไปซื้อสิ่งของครับผมเรียกว่าสิ่งของซึ่งเป็นสิ่งของไร้สาระไม่มีความจําเป็นต่อการดํารงชีวิตเช่นอะไรเช่นเสื้อผ้าส่วนเกินที่ล้นตู้เครื่องสอําอางที่เกินความจําเป็นหรือว่าเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ หรือว่าเอาไปซื้อหนังสือที่ไม่เคยอ่านจบจเล่มเลยนะครับหนังสือที่ไม่เคยอ่านจบซื้อแผน DVD ่นดีวดีภาพยนตร์เอามาดูนะครับบา <c ười> <ร>งคนก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ถึงแม้ว่ามันจะไม่แพงนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่จําเป็นต่อ,อาการดำรงชีพนะครับ <c ười> ถ้าคุณไปบ้านของคนพวกนี้เนี่ยคุณก็จะเจอว่าบ้านเขาเนี่ยรกเต็มไปหมดคุณมองไปที่บนโต๊ะ คุณจะหา็อบโตะไม่เจอเลยเพราะว่ามีของวางอยู่เต็มไปหมดบนผนังเนี่ยก็มีอะไรต่ออะไรแขวนอยู่ไปหมดดังนั้นเนี่ยพอวันที่เงินเดือนออกเนี่ยคนจนเขาทํำยังไงครับมีรายได้เข้ามาเงินก็วิ่งออกไปทางช่องของรายจ่ายจนหมดนะครับคนจนเนี่ยเขาก็จะไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินหรือว่านี่ข้อแก้ตัวของเขาก็คือว่า สิ่งของที่เขาซื้อมาเนี่ยมันราคาไม่แพงแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอรวมกันแล้วเนี่ยลองเอามารวมกันดูว่าตลาเพิ่มขึ้นไปเท่าไ,ไหร่ครับปัญหาก็คือว่ารายได้ที่เขาได้มาเนี่ยไม่เคยถูกนําไปใช้ในทางที่จะสร้างรายได้ให้มากขึ้นเลยครับผมเห็นคนเป็นแบบนี้กันเยอะครับผมก็ดูแล้วก็อยากจะช่วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณได้เรียนรู้ในเรื่องนี้เนี่ยก็ลองบอกต่อๆกันไปด้วยว่าออสอนเขานะครับว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลึกลับครับมันมีสูตรนะครับมันมีวิธีทำมันเพียงแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่รู้วิธีทําหรือว่ารู้แต่ก็ไม่ได้ลงมือทำทีนี้เรามาดูบ้างว่าคนชั้นกลางเขาซื้ออะไรครับคนชั้นกลางเนี่ยเป็นพวกที่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยรวยแล้วมีไรายได้มากแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ครับ คนพวกนี้เนี่ยเขามีไรายได้มากกว่าจริงแต่ว่าสิ่งที่เขาเอาเงินไปซื้อเนี่ยมันทําให้เขาขังตัวเองอยู่กับที่เวลาที่เงินเดือนออกมาเนี่ยคนชั้นกลางเขาก็เอาเงินไปซื้ออะไรครับไปซื้อนี่สินเช่นอะไรเช่นบ้านเช่นรถคอมพิวเตอร์เครื่องเสียงหรือว่าไปเป็นหน,นี้บัตรเครดิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ที่เข้ามาเนี่ยก็เข้ามาทางช่องหนี้สินแล้วเงินก็ออกไปทางช่องรายจ่ายไม่นานผ่านไปเนี่ยกว่าจะรู้ตัวเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากหมดหนี้สินเนี่ยก็พอกพูมพอกพูเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปจนถึงจุดที่เขาจ่ายไม่หยกตัวอย่างนะครับพอเขามีเงินเดือนออกมาเขาก็เอาไปซื้อรถนะครับเอาไปผ่อนรถค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับรถ ค่าบำรุงรักษาหรืออะไรต่างๆกัน่าก็ตามมาเงินก็ต้องออกไปทางช่องของรายจ่ายไม่นานผ่านไปเนี่ยกว่าจะรู้ตัวเนี่ยรายจ่ายต่างๆมันก็พอกพูนขึ้นจนกระทั่งมันแสงรายได้ไม่ว่าเขาจะมีเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะไปหาภาระมาแบกจนเต็มความสามารถในการชำระครับ คนพวกนี้ตกงานไม่ได้ครับเพราะว่าจะไม่มีรายได้มาจ่ายในสิ่งที่เขาต้องจ่ายเป็นรายเดือนต่างๆ,ๆนนไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตฟันรถฟันบา้านอะไรต่างๆนานาคนพวกนี้เนี่ยจะรักงานประจาเพราะว่าต้องการ job security นะครับไม่กล้าที่จะออกมาทําธุรกิจเพราะกลัวว่ารายได้จะไม่คงที่แล้วจะไม่สามารถจ่ายในสิ่งเหล่านั้นได้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของคนชั้นกลางก็คือว่ารายได้ของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถ และก็เวลาของตัวเขาเองนะครับทุกเช้าเขาจะต้องออกจากบ้านไปเพื่อไปขายเวลาไปขายความสามารถแล้วก็แลกจากเงินของคนอื่นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าสมมุติคุณเป็นทนายทนายก็มีความสามารถในเรื่องกฎหมายนะครับคนก็จ่ายเงินให้ทนายเพื่อแลกกับชั่วโมงการทํางานของทนายปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดทนายหยุดทําง,งานนะครับเขาก็จะไม่ได้เงินจากลูกค้านะครับถ้ามีคนชวนเข้าไปเที่ยวไปกินข้าวเข้าเคกจะไม่อยากไป เพราะว่าเขาเสียโอกาสมันเหมือนกับว่าการออกไปทานข้าวนอกบ้านนั้นนะ่ะเขามีต้นทุนต้นคืนต้นทุนก็คือการเสียโอกาสที่เขาจะทํางานแล้วมีรายได้จากการที่คนอื่นมาซื้อเวลาเขานะครับทีนี้เรามาดูกันว่าคนรวยเนี่ยถ้าหากว่าเขามีเงินเดือนออกมาแล้วเนี่ยเขาเอาไปซื้ออะไรนะครับเขาเอาไปซื้อทรัพย์สินครับย้ำอีกครั้งนะครับทรัพย์สินก็คือสิ่งที่สร้างรายได้ให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรวยให้ซื้อทรัพย์สินซึ่งจะสร้างรายได้ให้เราเพิ่มขึ้นนะครับการหมุนเวียนของเงินก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะสร้างเงินขึ้นมาให้เราเรื่อยๆมันก็จะกลับเข้ามาทางช่องรายได้พอเรามีรายได้เราก็ค่อยเอารายได้นั้นน่ะจ่ายออกไปครับแล้วอะไรเป็นตัวอย่างของทรัพย์สินครับการลงทุนแน่นอนการซื้อหุ้นซื้อพันธบัตรหรอือซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็เป็นทรัพย์สินที่จะทําเงินให้คุณนะครับ การเรียนรู้ก็เป็นทรัพย์สินอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าหากว่าคุณเรียนรู้แล้วคุณเอาสิ่งที่คุณได้เรียนรู้นั้นเนี่ยไปใช้งานให,ให้เกิดประโยชน์ทาให้มีไรายได้ก็ถือเป็นการซื้อทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะครับผมเคยได้ยินประโยคประโยคนึงเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าการเรียนรู้มันแพงแล้วก็คุณก็ลองนึกดูว่าความไม่รู้หรือว่าค่างโง่เนี่ยมันแพงแค่ไหนทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนรวยซื้อก็คือการซื้อธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่องให้คุณนะครับรายได้ต่อเนื่องเนี่ยรายได้ต่อเนื่องนี่ก็หมายถึงว่าเมื่อคุณสร้างอะไรขึ้นมาแล้วหรือเมื่อคุณซื้อธุรกิจอะไรเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะสร้างรายได้ให้คุณเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ต้องทําอะไรกับมันเลยนะครับตัวอย่างสมมุติว่าคุณไปซื้อตู้เกมแล้วก็ไปไปเช่าที่ในห้างสสินค้าแล้วก็ไปวางไว้นะครับคนก็มาเล่นเกมคุณก็ได้เงินคุณก็เอาเงินนั้นอะมาซื้อตู้ที่2เอาไปวางอีก คุณก็ได้เงินมาอีกนะครับระหว่างนั้นคุณต้องทําอะไรไหมครับระหว่างที่รอก็มีคนมีคนมาหยอดเงินให้คุณนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของธุรกิจที่ทาเงินให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องทําอะไรเลยแล้วพคุณเอาเงินมาพวคุณได้ไรายได้มาอย่าเพิ่งเอาไปใช้ครับคุณก็เอาไปลงทุนต่อเพื่อที่จะขยายโอกาสของมันโดยสรุปนะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาก็คือว่า คุณจะไม่มีทางได้พบเจอกับธุรกิจที่สร้างรายได้รายได้ต่อเนื่องให้กับคุณเลยถ้าหากว่าคุณไม่เปิดใจที่จะฟังมันหรือศึกษามันแล้วถ้าหากว่าพอคุณเจอมันแล้วเนี่ยคุณก็ควรจะต้องศึกษามันให้ลึกๆคุณควรจะหมั่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเปิดตัวเปิดใจให้กว้างนะมองหาโอกาสและเมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยคุณก็คว้ามันไว้แล้วคุณถ้าเอาความสามารถของคุณเนี่ยไปใช้ในโอกาสนั้นๆนะครับถ้าคุณไม่สะสมความสามารถหรือสร้างความสามารถไว้ ต่อให้มีโอกาสมาคุณก็รับโอกาสนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจําไว้นะครับบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือว่าคนจนเนี่ยเอาเงินไปซื้อของที่ไม่จําเป็นไม่สร้างรายได้ให้เขาส่วนคนชั้นกลางก็สร้างหนี้ครับขังตัวเองไว้กับสถานะเดิมๆไม่กล้าออกจากจุดนั้นเพราะกลัวว่า,วาถ้าตกงานแล้วจะไม่มีเงินไปซื้อหรือจ่ายในสิ่งของที่เขาต้องจ่ายทุกเดือนส่วนคนรวยเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนครับ ใช้เงินต่อเงินเขาเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปซื้อธุรกิจใหม่แล้วก็สร้างให้โตขึ้นเรื่อยๆพอหลายๆธุรกิจรวมกันแต่ละอันก็สร้างไรายได้ต่อเนื่องเนี่ยแหละครับเป็นสูตรสําเร็จของการสร้างความมั่งคั่งหวังว่าบทเรียนครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ